สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ EP 29 กันนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ หลังจากเฉินซีแอบเข้ามาในเมืองสินฉวน เขากับลูกน้องเขาอาศัยอยู่ที่แห่งหนึ่ง ระหว่างนั้นองค์ชายหกก็พาทหารล่อไปจับเขา หลังจากที่องค์ชายหกจับเสินชีได้ เขาได้คาดคั้นเสินชีให้พูดความจริงออกมา แต่เขาก็ยังปากแข็งอยู่ มีสายไปรายงานองค์ทายาทว่าองค์ชายหกเข้าไปจับตัวเสินชี เขาจึงสั่งคนไปฆ่าปิดปาก แต่เสินชีก็สามารถหนีตายออกมาได้ มาที่จวนองค์ชายหก เสียเว่ยนั่งรอองค์ชายหกจนหลับไป พอเห็นองค์ชายหกกลับมา นางก็เข้าไปกอดเขา นางถามเขาว่าบาดเจ็บตรงไหนไหม แล้วเรื่องงานราบรื่นหรือเปล่า เขาจึงบอกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไร แล้วหาหลักฐานเจอหมดแล้ว แต่เขาก็ยังมีสีหน้ากังวลอยู่ เซียวเว่ยจึงถามเขาว่าหลักฐานก็หาเจอแล้ว แต่ทำไมท่านยังดูไม่ดีใจเลย องค์ชายหกจึงบอกนางว่าหากฝ่าบาททราบความจริงในกระดาษแผ่นนี้ รัชทายาทยากที่จะหนีรอดจากความตายได้ ข้ายังเคยคิดนับไม่ถ้วนว่าจะต้องตาต่อตาฟันต่อฟัน แต่ตอนนี้เมื่อเดินมาถึงจุดนั้นจริงๆ ข้าก็สับสนนิดหน่อย เสียเว่ยจึงเล่าให้เขาฟังว่าในหมู่บ้านของพวกเราวางผิงกัวไว้ในอุโมงค์ใต้ดิน หากในตะกร้ามีผิงกัวเน่าหนึ่งลูก ส่วนที่เหลือก็จะเน่าตามไปด้วย ฉะนั้นจึงช่วยไม่ได้ เราก็ต้องเลือกลูกที่เน่าออกมา องค์ชายหกจึงบอกว่าคนเราพออยู่ในบางตำแหน่งแล้ว ถึงยังไงก็ไม่อาจทำตามใจตัวเองได้ ข้ากลัวว่าข้าจะกลายเป็นแบบนั้น เสี่ยวเว่ยจะบอกกับเขาว่าท่านไม่เป็นแบบนั้นหรอกเจ้าค่ะ นิสัยเดิมของท่านไม่ใช่คนเลว แต่ถ้าหากมีวันใดวันหนึ่ง ท่านทำผิดพลาดเกี่ยวกับบางเรื่องจริงๆ ข้าก็จะไม่จากท่านไปไหน ข้าจะตีท่าน ดุด่าท่าน ตีให้ได้สติ ดุด่าให้ได้สติไปเลยเจ้าค่ะ แล้วองค์ชายหกก็สบายใจมากขึ้น พอรุ่งเช้าองค์ชายหกก็มายื่นหลักฐานให้กับฝ่าบาท แต่ฝ่าบาทก็ยังไม่เปิดประตูให้เขา องค์ชายสามจึงเข้ามาเตือนว่าเจ้าลุกขึ้นเถอะ ผ่านไปนานขนาดนี้แล้ว เหตุใดยังอยู่ตรงนี้อีก ทำไมข้าพูดอะไรเจ้าไม่ฟังเลยใช่ไหม เจ้าท้าทายกับพี่รองเช่นนี้ ต่อไประหว่างพี่น้องจะอยู่กันยังไง เจ้าจะให้เสด็จพ่อมองหน้าเจ้ายังไง องค์ชายหกจึงบอกเขาว่ามีเรื่องบางเรื่องที่สามารถมุ่งหาประโยชน์และหลีกเลี่ยงอันตรายได้ แต่ถ้าหากองค์ชายฝ่าฝืนกฎหมายไม่ว่าจะถูกหรือผิด ข้าก็ไม่เข้าใจความหมายของการดำรงตำแหน่งข้าราชการชั้นสูงแล้ว องค์ชายสามจึงบอกเขาว่า แต่เจ้าถูกพักงานไปแล้ว ข้าจะบอกอะไรให้เจ้านะ ตอนนี้ข้าไม่สมควรจะอยู่ที่นี่ด้วยซ้ำ ทั้งหมดก็เป็นเพราะข้ารู้สึกจริงใจกับเจ้าที่สุด ที่กลัวเจ้าจะเดินอยู่บนทางแห่งความอับจนจริงๆ นี่เจ้ากำลังกระตุกหนวดเสือ องค์ชายหกจึงบอกกับเขาว่า พี่สาม ข้าไม่ทำงานด้วยอารมณ์ และเขาก็ตะโกนว่าฝ่าบาทคือฝ่าบาทของประชาชน กฎหมายก็เป็นกฎหมายของประชาชนเช่นกัน ในฐานะประมุข ข้าเชื่อว่าฝ่าบาทจะตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาด แล้วฝ่าบาทก็เปิดประตูให้องค์ชายหกเข้าไป ขณะนั้นฝ่าบาททอดพระเนตรอักษรที่องค์ชายาทรงเขียนไว้ องค์ชายหกเดินเข้ามาแล้วพูดว่ากระหม่อมได้สืบคดีเป็นการส่วนตัวในระหว่างที่ถูกพักงาน ยอมรับโทษโดยไม่มีการร้องเรียนใดๆ แต่คดีเงินปลอม ความจริงได้ปรากฏออกมาอย่างชัดเจนแล้ว ฝ่าบาทโปรดตัดสินใจอย่างเด็ดขาดด้วยพะยะค่ะ ฝ่าบาทรับหลักฐานขององค์ชายหกไป แล้วพูดขึ้นมาว่า ตามกฎของซินฉวน พี่รองของเจ้าต้องได้รับโทษสูงสุด แต่องค์ชายหกก็พูดขึ้นมาว่า องค์ชายทำผิดกฎหมายมีโทษเท่ากับสามัญชน แต่กฎหมายอาญามาตราที่ 236 หากองค์ชายทำผิด จะต้องส่งจดหมายยอมรับผิดและขอโทษไปทั่วแผ่นดิน และเนรเทศไปชายแดน ก็จะสามารถชดเชยโทษประหารได้ หลังจากที่องค์ชายหกกลับไป ฝ่าบาทก็นั่งกลุ้มใจเป็นอย่างมาก เขายังบอกกับผู้ดูแลว่าเหล่าลิ่วคิดอะไรออกหมดแล้ว เขาทำผิดกฎเพื่อสืบคดีเป็นการส่วนตัว แต่เขาก็หาหลักฐานจนเจอ ข้าจะลงโทษเขาเพื่อให้เป็นขี้ปากคนอื่นก็ไม่ได้ แม้แต่การจัดการกับเล่าเอ๋อ เขาก็ตัดสินใจแทนข้าแล้ว เนรเทศเล่าเอ๋อให้ไปอยู่ในที่ที่เหน็บหนาว ก็จะเว้นโทษประหารให้เขาได้ ข้าก็คงต้องทำตามที่เขาบอกนั่นแหละ ผู้ดูแลจึงพูดว่าฝ่าบาทที่องค์ชายหกทำไม่ใช่เพื่อตัวเองทั้งหมด แต่ก็เพื่อรักษาโอรสของฝ่าบาทไว้ด้วยนะพะยะค่ะ ฝ่าบาทจะพูดกับเขาว่าเขาก็ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองจริงนั่นแหละ แต่เพราะเหตุใดเขาถึงทำเช่นนี้ ข้าช่างหนักใจเสียจริง ฝ่าบาทได้แต่นั่งมองตัวอักษรขององค์รัชทายาท เขายังบอกกับผู้ดูแลว่าตัวอักษรนี้ข้าเป็นคนสอนเขาแต่เด็กๆ ตอนนี้เขาเขียนดีขึ้นมากจริงๆ ในตัวอักษรมีความเป็นนักปราชญ์อยู่ด้วย แต่เจ้าตัวกลับไม่มี ข้าเป็นลูกอนุภรรยา จนกระทั่งบัดนี้สูญเสียไปตั้งเท่าไหร่ มีแต่ตัวข้าเท่านั้นที่เข้าใจ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาข้าก็คิดว่าต้องอบรมเลี้ยงดูรัชทายาทของตัวเองเป็นอย่างดี ทั้งๆที่เขาเป็นทายาท แต่ไม่สามารถประสบพบเจอกับประสบการณ์ทั้งหมดที่ข้าเคยผ่านมาในอดีตได้ ข้าเข้มงวดกับเขามาก อบรมเลี้ยงดูเขาให้เป็นผู้ใหญ่ เขาจะได้สมปรารถนาไปชั่วชีวิต แต่สุดท้ายแล้ว ผู้ดูแลจึงพูดว่า แต่บางทีหากเคราะห์ร้ายครั้งนี้ผ่านไปได้ องค์เจ้าทายาทจะได้สำนึกได้พะยะค่ะ พอรุ่งเช้าฝ่าบาทก็เรียกองค์เจ้าทายาทเข้ามาพบ ฝ่าบาทจึงบอกกับเขาว่า ภาพตัวอักษรของเจ้าทำให้ข้านึกถึงเรื่องในอดีต ในตอนนั้นเจ้านั่งเขียนหนังสืออยู่บนโต๊ะตัวนั้น พลังในการเขียนไม่พอก็ต้องฝึกต่อไป ถึงได้มีฝีมืออย่างวันนี้ องค์รัชทายาทจึงพูดว่า ขีดแรกของข้าก็ได้เสด็จพ่อเป็นคนจับเขียน ฝ่าบาทจึงบอกว่า ตอนนั้นแค่สอนให้เจ้าจับพู่กันเท่านั้น ก็สอนไปครึ่งเดือนแล้ว ปรับแก้ไขให้ถูกต้อง ผ่านไป 2-3 วันเจ้าก็ลืมอีกแล้ว ตอนนั้นขนาดตัวของเจ้าสูงเท่าหัวเข่าของข้าเท่านั้น เจ้าใส่เสื้อกันหนาวสีส้มอมเหลือง นั่งบนเก้าอี้ตัวใหญ่ยังทรงตัวไม่มั่นคงเลย ข้าก็สอนให้เจ้านั่งหลังตรง แต่ไม่ว่าเจ้าจะโยกเยกเพียงใด เจ้าจะไม่พิงไปข้างหลัง ไม่กล้าแม้แต่จะจับที่วางแขนที่อยู่ใกล้มือ เจ้าเริ่มเรียนตั้งแต่3 ขวบ และร่ำเรียนอย่างเป็นทางการที่ห้องเรียนองค์ชาย พอเจ้า10 ขวบก็มีอำมาตย์ประสงค์ยื่นคำร้อง ให้ข้าอนุญาตเลือกวันมงคลแล้วแจ้งให้เหล่าขุนนางทราบ เพื่อทำพิธีบูชาฟ้า บรรพบุรุษและนักปราชญ์ที่มีคุณธรรมสูงส่ง องค์รัชทายาทจึงพูดว่า ก่อนจะถึงวันพิธีก็มีคนมาสอนอยู่ครึ่งเดือน แต่พอสุดท้ายพอถึงวันนั้น กลับจำไม่ได้ว่าต้องคำนับนักปราชญ์คนไหน ฝ่าบาทจึงพูดว่าวันนั้นข้ากระดาเจ้าไปซะยกใหญ่ องค์รัชทายาทจึงพูดว่าหม่อมฉันเข้าใจเสด็จพ่อพะยะค่ะ แต่หลังจากนั้นเสด็จพ่อก็บอกให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องหลบออกไปก่อน แล้วเอามือมาลูบศีรษะกระหม่อมแล้วพูดว่า ข้ารู้ว่าเจ้ากลัว ข้าเองก็กลัวเช่นกัน เพราะกลัวว่าคนที่อยู่ข้างๆจะมีข้อเรียกร้องกับเจ้ามากเกินไป จะทำให้เจ้าต้องสูญเสียความเป็นเด็กไป แต่ข้าก็ต้องการมอบภาระหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้แก่เจ้า ฉะนั้นทำได้แค่ดุด่าเจ้าอย่างแรง องค์รัชทายาทจึงพูดว่าลูกเข้าใจดีพะยะค่ะ นั่นก็เพื่อให้ลูกได้ดี ฝ่าบาทจึงพูดว่า แต่ตอนนี้เจ้าโตขึ้นมาก เรื่องราวที่ผ่านมาเหมือนเพิ่งผ่านมาไม่นานเอง องค์รัชทายาทจึงถามว่า วันนี้ที่เสด็จพ่อเรียกให้ลูกเข้ามาพบ มีอะไรจะกำชับลูกหรือพะยะค่ะ ฝ่าบาทจึงถามกลับว่า เล่าเอ๋อเจ้ามีอะไรจะพูดกับพ่อหน่อยไหม องค์รัชทายาทตอบด้วยสีหน้ากังวลว่า เสด็จพ่อยุ่งกับงานเยอะแยะมากมาย ลูกขอให้เสด็จพ่อมีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ฝ่าบาทมองเขาด้วยสีหน้าผิดหวังและสงสาร และบอกให้เขากลับไปพักผ่อนเถอะ องค์รัชทายาทกลับไปด้วยสีหน้าเป็นกังวล หลังจากที่องค์รัชทายาทกลับไปแล้ว ฝ่าบาทบอกให้ผู้ดูแลนำคำสั่งนี้ไปที่กรมตุลาการ บอกว่าให้จัดการตามที่กล่าวไว้ข้างต้นเถอะ หลังจากนั้นไม่นาน องค์รัชทายาทก็มาที่ตำหนักของฝ่าบาท แต่ฝ่าบาทไม่ให้เขาเข้าพบ เขาได้เพียงแต่ตะโกนหน้าห้องว่าเจิ้งอยากจะเลื่อนขั้นถึงได้ใส่ร้ายป้ายสีเขา เสด็จพ่อได้โปรดอย่ารับฟังคำประจบสอพอของขุนนาง เพื่อลดฐานันดรศักดิ์ของรัชทายาทจึงปั้นน้ำให้เป็นตัว นับแต่โบราณกาลมาไม่เคยมีมาก่อน เสด็จพ่อได้โปรดตรวจสอบให้แน่ชัดด้วย หลังจากนั้นฝ่าบาทก็ยอมให้เขาเข้าเฝ้า เสด็จพ่อคิดจะลงโทษกระหม่อมตั้งแต่แรกแล้วสินะ ฝ่าบาทจึงบอกเขาว่าเป็นรัชทายาทแต่ขาดคุณธรรมตามกฎต้องปลดออกจากตำแหน่ง วันข้างหน้าก็ยังไปที่ที่ห่างไกล ก็ลองคิดทบทวนดูดีๆเถอะ องค์รัชทายาทจึงพูดว่าวันนั้นวันที่เสด็จพ่อนัดหมายกระหม่อมให้ไปที่สำนักศึกษา เสด็จพ่อก็คงได้ตัดสินใจไปแล้ว ในเมื่อคิดดีแล้ว เหตุใดจะไม่กล้าแจ้งให้ลูกทราบต่อหน้าล่ะ หรือว่าเสด็จพ่อใจฝ่อขึ้นมา ฝ่าบาทจึงถามเขาว่าข้าใจฝ่อเรื่องอะไร เขาจึงตอบฝ่าบาทว่าท่านพูดอยู่ตลอดว่าข้าคือรัชทายาทบอกว่าเป็นอนาคตของเก้าดินแดนข้าก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบ แต่ท่านกลับสนับสนุนเหล่าลิ่วมาโดยตลอด ไม่ใช่เพราะคิดจะใช้ข้าเพื่อวางแผนทำร้ายเขาหรอกหรอ ฝ่าบาททรงโกรธมากและเริ่มมีอาการไอออกมาเป็นระยะ ฝ่าบาทจึงบอกเขาว่า เมื่อก่อนเจ้าทำผิดกฎเป็นประจำ แต่ข้าก็ยอมปล่อยไป แต่ตอนนี้เจ้าทำผิดมหันต์เจ้ายังจะมีหน้าอยู่ในฐานะนี้อย่างนั้นหรอ เรื่องก็มาถึงขั้นนี้แล้ว ยังจะมาว่าพี่น้องวางแผนทำร้ายอยู่อีก เจ้านั่นแหละ ที่น่าจะเป็นคนวางแผนทำร้ายคนอื่น พฤติกรรมไม่คู่ควรกับตำแหน่ง ข้าก็แค่เสียใจที่ไม่ปลดเจ้าให้เร็วกว่านี้ เขาจึงพูดกับฝ่าบาทว่า ถ้าเช่นนั้น ลูกไม้ก็หล่นไม่ไกลต้นแล้วล่ะ คนหนึ่งเป็นพ่อจะมีบ้างไหมที่ไม่คิดจะทำร้ายลูกตัวเอง ท่านแต่งตั้งข้าให้เป็นรัชทายาทแต่เคยไว้วางใจข้าบ้างไหม ในบรรดาพี่น้องทั้งหลายที่เสาะแสวงหา แต่ในที่สุดก็มีแค่เหล่าลิ่วเท่านั้น ที่ได้รับการสนับสนุน อยากให้เขามาบังคับให้ข้าก้าวหน้าอย่างห้าวหาญหรือว่าเป็นตัวสำรองของข้ากันแน่ ต่อต้านเสือที่ประตูหน้า แต่ให้หมาป่าเข้ามาทางประตูหลัง บอกว่ามีประสบการณ์มากมายในราชสำนักทำได้ไม่ดีก็ต้องลงโทษทำได้ดีก็ต้องหวาดกลัวนี่ถือว่าเป็นพ่อแบบไหนกันระหว่างนั้นฝ่าบาทก็อาการไอกำเริบแล้วยังพูดกับเขาต่อว่าหากเจ้าจะมีความรู้สึกละอายใจสักนิดและเขาก็พูดกับฝ่าบาทด้วยความโกรธว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเจตนาร้ายลูกก็ยังคิดว่าคนที่สูงส่งมักหนีไม่พ้นความว้าเหว่อย่างช่วยไม่ได้ยังไงท่านก็เป็นเสด็จพ่ออนาคตที่สัญญาไว้ว่าจะให้ข้าและเสด็จแม่ก็คงไม่ใช่คำพูดที่เลื่อนลอยหรอกนะตกลงว่าเป็นเพราะข้าที่หลงระเริงแต่คนเป็นพ่อเมื่อลูกมีความผิดเพียงเสี้ยวเดียวคนเป็นพ่อก็ต้องแบกรับเอาไว้เป็น10 เท่าและฝ่าบาทก็สั่งให้ทหารพาตัวเขาออกไป มาที่จวนองค์ทายาทขณะที่ทหารกุมวังกำลังเก็บกวาดจวนอยู่นั้นองค์ชายหกก็เข้ามาหาเขา องค์ชายรองจึงพูดกับเขาว่าเจ้ามาเยาะเย้ยข้าหรอไม่รีบไปรับช่วงฝ่ายทะเบียนราษฎร์ต่อจากข้าล่ะองค์ชายหกจึงบอกเขาว่าเดิมทีฝ่ายทะเบียนราษฎร์ก็ไม่ใช่ของท่านอยู่แล้วเป็นของราษฎรต่างหากองค์ชายรองจึงพูดว่ากี่ครั้งแล้วที่เจ้าเข้ามามีส่วนร่วมในฝ่ายทะเบียนราษฎร์ของข้าลักลอบทำเรื่องต่างๆและไปมาหาสู่กับขุนนางไปทั่วเจ้าคิดว่าข้าไม่รู้หรือว่าเจ้าคิดจะทำอะไรองค์ชายหกจึงพูดกับเขาว่าท่านก็อยากอาศัยฝ่ายทะเบียนราษฎร์มาทำให้ตำแหน่งของท่านมั่นคงยิ่งขึ้นยักยอกเงินเพื่อผลประโยชน์ของตนเองและไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะทำเหมือนท่านองค์ชายรองจึงบอกว่าคำพูดโกหกของเจ้าคงมีแค่เสด็จพ่อเท่านั้นที่หลงเชื่อที่เจ้าทำทั้งหมดก็เพื่อให้ตัวเองมีตำแหน่งที่สูงขึ้นไม่ใช่หรอองค์ชายหกจึงบอกว่าใช่ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งอะไรก็ต้องรับผิดชอบอย่างเต็มที่ข้าก็รู้ตัวเองว่าจะทำได้ดีกว่านี้เหตุใดถึงต้องยอมอยู่ในตำแหน่งที่เบียดเบียนประชาชนด้วยล่ะแต่ท่านที่มีวันนี้ได้ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับข้าเป็นเพราะท่านทำตัวเองทั้งนั้นพฤติกรรมไม่คู่ควรกับตำแหน่งก็เท่านั้นองค์ชายรองจึงพูดว่าเสด็จพ่อก็พูดแบบเจ้านี่แหละไม่ว่าข้าจะทำอะไรก็ผิดไปซะทุกอย่างองค์ชายหกจึงบอกว่าท่านเป็นลูกชายที่เสด็จพ่อให้ความสำคัญมากที่สุดหลายปีมานี้เขาไม่เคยปฏิบัติกับท่านอย่างไม่ยุติธรรมเลยหากแม้แต่ท่านยังรู้สึกไม่พอใจและพวกเราที่เป็นลูกอนุภรรยาล่ะคงจะไม่มีที่ให้ยืนเช่นกันองค์ชายรองจึงบอกว่าตอนแรกเขาก็ให้ความสำคัญกับข้าฉะนั้นจึงกดขี่ข้าเฝ้าติดตามข้าเจ้าคิดว่าเจ้าลำบากคนเดียวหรือยังไงข้าเกิดมาก็เป็นรัชทายาทแล้วทุกคนอยากให้ข้าแบกก้าวดินแดนเอาไว้ข้าต้องเรียนรู้ทุกสิ่งที่ข้าไม่อยากทำแต่เสด็จพ่อก็ไม่เคยพอพระทัยหลายปีมานี้ข้าไม่เคยนอนหลับได้อย่างสงบเลยมีพี่น้องมากมายขนาดนี้วันใดที่พวกเจ้าเหนือกว่าข้าหรือได้รับความชื่นชมจากเสด็จพ่อมากกว่าข้าก็คิดอยู่ตลอดว่าข้าควรจะทำยังไงดีข้ากระวนกระวายเป็นสุขมักจะกลัวอยู่เสมอว่าจะทำให้เสด็จพ่อผิดหวังหรือเปล่าข้าอายุแค่30กว่าๆข้าต้องมานั่งพิจารณาคำพูดมานั่งสังเกตสีหน้าทุกวันในเมื่อบอกว่าศีลธรรมข้าไม่คู่ควรกับตำแหน่งก็อย่ามาพูดว่าของเหล่านั้นเป็นของข้าสิเพียงข้าทำผิดพลาดไปเล็กน้อย ก็ยกยอปอปั้นเจ้าขึ้นมาพรากทุกอย่างที่เป็นของข้าไปอย่างไร้ความปราณี แต่ข้าจะบอกอะไรกับเจ้าให้นะ ในวังต้องห้ามแห่งนี้ เพียงแค่เจ้าได้รับความสุขชั่วขณะ เจ้าก็จะมีความโศกเศร้าไปชั่วชีวิต สุดท้ายเจ้าก็จะมีจุดจบเช่นเดียวกับข้า องค์ชายหกจึงบอกเขาว่าคนปีนขึ้นบนที่สูงควรเตรียมใจว่าจะตกลงมาแล้วจะเจ็บหนัก แล้วเขาก็เดินออกไป หลังจากนั้นก็มีทหารในวังเข้ามาบอกว่าฝ่าบาทพระราชทานสุราให้กับองค์ชายรอง องค์ชายรองเข้าใจว่าฝ่าบาทให้สุราพิษแก่เขา ระหว่างที่องค์ชายรองกำลังจะดื่มสุราอยู่นั้น องค์ชายหกก็วิ่งเข้ามาช่วยชีวิตไว้ ทหารที่ยกสุรามา เขาคือเสินชีที่คิดจะมาทำร้ายองค์ชายรอง และองค์ชายหกก็เข้ามาช่วยชีวิตองค์ชายรองจนตัวเองได้รับบาดเจ็บ ทหารจึงจับเสินชีออกไป และองค์ชายรองที่ได้รับบาดเจ็บก็สลบลงไป องค์ชายหกจึงเข้าไปช่วยเขา กลับมาที่จวนองค์ชายหกขนาดนั้นเสี่ยวเวยกำลังทำแผลให้องค์ชายหกอยู่ เสี่ยวเวยจึงบอกกับเขาว่า สู้สุดชีวิตขนาดนี้เพื่อคนชั่วๆคนเดียวทำให้ตัวเองต้องบาดเจ็บ องค์ชายหกจึงแก้ตัวไปว่าเจ้าลองคิดดูสิ หากข้าไปดูแล้วพบว่าเขาตายแล้ว เช่นนั้นข้าก็ลำบากอีกนะสิเสี่ยวเวยจึงพูดว่าเห็นเห็นกันอยู่ว่าตัวเองน่ะใจอ่อน และพ่อครัวหลิวก็ยกอาหารเข้ามาให้ ชายหกจึงบอกกับเสี่ยวเวยว่านี่เจ้าไปคิดค้นอาหารใหม่มาอีกแล้วหรอ จะให้ข้าลองยาพิษใช่ไหม แล้วเสี่ยวเวยก็ป้อนอาหารให้องค์ชายหก เขาก็ชมว่าอร่อย เสี่ยวเวยจึงบอกว่านี่เป็นเต้าหู้ที่มีถึง4รสชาติด้วยกันพ่อครัวหลิวจึงบอกว่าชายาลองทำเองกับมือแล้วนะขอรับ ระหว่างนั้นผู้ดูแลซูก็วิ่งเข้ามาแล้วบอกว่าฝ่าบาทเสด็จมาเยี่ยมท่านด้วยตัวเองเลย พวกเราหลบไปก่อนนะขอรับ แล้วทุกคนก็หลบไปเหลือเพียงองค์ชายหก แล้วฝ่าบาทก็เดินเข้ามาพร้อมกับอาการไอ ฝ่าบาทจึงพูดขึ้นว่าเล่าเอ๋อบอกข้าว่าเจ้ามีลางสังหรณ์ว่าสุรานั้นข้าไม่ได้เป็นคนให้เขา เหตุใดเจ้าถึงกล้ามั่นใจเช่นนั้น องค์ชายหกจึงบอกว่าถึงแม้เสด็จพ่อจะมีตำแหน่งสูงส่งเป็นถึงฝ่าบาท แต่ในฐานะพ่อคนหนึ่งก็ต้องปกป้องลูกชายของตัวเองเป็นแน่ หากไม่ใช่เพราะรู้นิสัยใจคอของเสด็จพ่อกระหม่อมก็คงไม่ค้นหากฎหมายอาญาที่หาข้อกฎหมายปกป้องรัชทายาทได้หรอกพะยะค่ะ ฝ่าบาทจึงพูดว่าข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะคิดเช่นนี้ และผู้ดูแลก็เอาป้ายหยกมาให้องค์ชายหกฝ่าบาทจึงพูดว่าเจ้าปกป้องพี่ชายได้สำเร็จ นี่เป็นการกระทำที่มีคุณธรรมป้ายหยกอันนี้ข้ามอบให้เจ้าละกัน ข้างหน้าหากเจ้าต้องการอะไร ขอแค่ไม่ฝ่าฝืนกฎหมายข้าก็รับปากเจ้าได้ทั้งนั้น และฝ่าบาทก็บอกให้เขาพักผ่อนรอให้เขาหายดีแล้วค่อยกลับราชสำนักที่หอสุรา ระหว่างที่บรรดาสาวๆกำลังประชุมกันอยู่นั้นหยุนอิงจึงพูดขึ้นมาว่า 2-3 วันนี้ทุกคนจะอยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว นี่คือแผนการทำงานที่ข้าทำขึ้นมาใหม่ เพื่อเริ่มเปิดกิจการใหม่อีกครั้ง พวกเราต้องจัดหาเงินจำนวนหนึ่ง ตอนนี้เรานำสินค้าในคลังออกมาขายได้พอสมควรแล้ว ก็ถือว่าเป็นการสะสมเงินได้เพียงพอสำหรับการเปิดกิจการอีกครั้งแล้วเสี่ยวเว่ยก็นำรายการอาหารใหม่มาให้ทุกคนดู และทุกคนต่างชมเสี่ยวเว่ยกันว่านางทำรายการอาหารได้ดีมาก หยวนอิงก็ยังชมเสี่ยวเว่ยแล้วบอกว่าหากไม่มีใครคัดค้านก็เอาตามนี้ละกัน ระหว่างนั้นเสี่ยวเว่ยก็ถามหาซันกวาน ทุกคนก็บอกไม่เห็นนางมานานแล้ว ที่จวนองค์ชายห้าซันกวานบอกองค์ชายห้าว่าจะต้องไปหาเช่าบ้านกันอยู่แล้ว องค์ชายห้าบอกกับซันกวานว่าเราหย่ากันเถอะ EP ที่ 29 จบแล้วนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ EP 30 เลยค่ะ